Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในฟิตเนสแล้วครับ โปรแกรม workout นี้นะครับจะเล่นเป็นหัวไหล่ เทคนิคในการที่จะเล่นหัวไหล่นะครับ เล่นเป็นแบบ superset นะครับ แล้วก็ต่อด้วย drop set อะไรประมาณนี้ครับ superset ก็คือ 2 ท่าต่อเนื่องนะครับ drop set ก็คือเซตสุดท้ายจะ drop set ก็คือน้ำหนักมากไปหาน้อยนะครับ ผมจะเล่นประจำนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่อะเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ จะเน้นจำนวนซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับในการเล่นหัวไหล่เราไปดูในฟิตเนสกันเลยดีกว่าว่าจะเล่นท่าอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเทคนิคอะไรก็จะพยายามพูดในคลิปนี้ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมหัวไหล่วันนี้ไปดีกว่า ท่าแรกนะครับที่ผมจะเล่นทุกครั้งนะครับจำไว้เลยนะ โปรแกรมของผมนะที่จะเล่นหัวไหล่คือ shoulder press นะครับจะเล่นเป็นบาร์เบลนะครับว่าท่านี้เป็นท่าที่ทำให้ไหล่กว้างมากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือจะใช้บาร์เบลยาวๆแบบนี้นะครับในการเล่น shoulder press นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเซตแรกนะครับว่าเล่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
Get the
วิธีการจับบาร์เบลนะครับก็คือจับกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ ที่จริงบาร์เบลมันจะมีขอบเห็นนะครับ ขอบแบบนี้นะครับ จับแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วลงมานะครับ ลงช้าๆ push ขึ้นหายใจออกนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นแบบนี้นะ ค่อยๆขึ้นนะครับ แบบที่ผมเล่นให้ดูนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ จะเอาบาร์เบลแตะตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่แตะก็ได้นะครับ ดันให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานนะครับ เกือบไม่ไหว เดี๋ยวก็จะต่อด้วย drop set นะครับ ก็คือเอาน้ำหนักออกนะครับ drop set นะครับ เป็น 10 ทีนะครับ โอเคท่าที่2นะครับที่ต่อจาก shoulder press นะครับก็จะมาเป็น shoulder press เหมือนกันนะแต่ก็จะเลือกมาเป็นดัมเบลนะครับเพราะว่า ดัมเบลกับบาร์เบลมันต่างกันตรงว่าระยะในการเข้าหาของกล้ามเนื้อดัมเบลจะได้เปรียบกว่านะครับจะมีการบีบกล้ามเนื้อเข้ามามากกว่านะครับนะ นั่นแหละผมก็ชอบเล่นดัมเบลนะครับแต่ดัมเบลผมจะไม่ใช้น้ำหนักเยอะนะครับจะใช้น้ำหนักที่รู้สึกว่าตึงๆนะครับจะลงช้าๆนะครับ control ให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานนะครับบีบเข้าหากันนะครับแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ4เซตนะครับเซตละ 12 ถึง 15 ครั้งนะครับในการเล่นหัวไหล่นะครับ มาเล่นเซตแรกกันเลย เล่นเสร็จนะครับอย่าลืมนะครับ บีบกล้ามเนื้อนะครับให้เลือดไปสูบฉีดนะครับในกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับแบบนี้นะครับ15 วินะครับค้างไว้เห็นไหมครับ เลือดจะเข้าไปข้างในกล้ามเนื้อที่เราเล่นหัวไหล่แบบเมื่อกี้นะครับ จะเป็นลูกเลยสังเกตไหม เนี่ยครับเล่นเสร็จก็จะพยายามมาบีบกล้ามเนื้อแบบนี้ตลอดเลยนะ ดูเป็นลูกเลย4เซตครับเซตละ15 ครั้งนะครับในการเล่นหัวไหล่เน้นจำนวนนะครับ ท่าที่3นะครับที่จะเล่นนะครับก็จะเล่นเป็น side lateral นะครับถ้า side lateral นะครับจะเน้นจำนวนนะผมจะเล่นเป็นแบบ drop set นะครับก็คือจะเล่น10 12นะครับ มาน้ำหนักที่7นะครับ มาที่5นะครับแล้วก็มาที่ 2.5 นะครับจะเล่น น้ำหนักแบบนี้นะครับน้ำหนักละ10 ครั้งนะครับเป็นแบบ drop set นะครับเทคนิค side lateral นะครับจับเหมือนคว่ำน้ำนะครับจับเหมือนคว่ำน้ำแบบนี้ใช้หัวไหล่ดึงขึ้นมานะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานนะครับ สังเกตไหมว่าถ้าเราจับแบบธรรมดาแบบนี้นะครับหัวไหล่จะทำงานแต่ถ้าเรา พลิกแขนนิดนึงนะครับกล้ามเนื้อตรงนี้จะตัดมากเลยนะอันนี้ธรรมดานะแต่เราคว่ำแขน ตรงนี้จะตัดมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะว่าใครแบบอยากมีลายกล้ามเนื้อตัดแบบนี้ก็ คว่ำแขนนิดนึงนะครับก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเล่นเซตแรกก่อนเลย10 ครั้งใช่ไหมครับไปแล้ว10 ครั้ง อันนี้7 โลนะครับต่ออีก10 ครั้ง5 โลครับอีก10 ครั้ง สุดท้ายแล้วครับ จบไปแล้วนะครับเซตแรกนะครับเล่นทั้งหมด3เซตพอนะครับ สังเกตไหมครับว่ากล้ามเนื้อจะแตกลายมากๆนะครับเราจะเน้นจำนวนนะครับเพราะว่าเราเล่นไหล่นะครับเราไม่ใช้น้ำหนักเยอะนะครับแต่จะเน้นจำนวนนะครับ โปรแกรมของผมนะ อันนี้ก็เป็นท่าสุดท้ายนะครับก็คือจะมาเล่นไหล่ด้านหลังนะครับน้ำหนักที่ผมจะเล่นนะครับไม่เล่นเยอะนะไหล่ด้านหลังเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่มัดเล็กนะครับ จำนวนผมบอกไม่ได้นะครับแต่ผมจะเล่นจนกว่าจะ fail นะครับ fail ก็คือการเล่นที่แบบว่าเราเล่นแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับก็คือเขาเรียกว่า fail นะจะเล่นไหล่หลังแบบเซตหนึ่งก็จะเล่นแบบให้มัน fail fail ไปเลย fail ในที่นี้หมายถึงว่าเราเล่นจนแบบว่าเราเล่น ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะอยู่ประมาณสัก20 ครั้งนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างน้อยนะครับกล้ามเนื้อหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ เล่นให้มัน fail ไปเลย4เซต ท่าสุดท้ายนะครับ ก็จะเล่นเป็น trapezius นะครับหน่อคอแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะเล่นนะครับจะพยายามพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นนะ
Let's get the party.
โอ้ย เรียบร้อยไปแล้วครับ ในการเล่นโปรแกรมหัวไหล่นะครับ ผมเล่นตามนี้จริงๆนะ ช่วงนี้เล่นแบบนี้เลยนะครับ เล่นโปรแกรมหัวไหล่นะครับ มีทั้ง ส่วนวันนี้ไม่ได้เล่น superset นะ วันนี้จะเล่นเป็น drop set นะครับ ในการเล่น side lateral นะครับ เน้นจำนวนนะครับ หัวไหล่นะครับ ไม่ต้องเล่นน้ำหนักเยอะนะครับ เน้นจำนวนนะครับ ค่อยๆปั๊มนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันเป็นแตกลายนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ท่าแรกนะครับ ควรจะเล่นเป็นเปิดด้วยบาร์เบลนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไหล่เรากว้างมากๆเลยนะ ลองไปทำตามกันดูนะครับ workout นี่นะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนที่อยากมีหัวไหล่กว้างๆกลมๆนะครับ ลองไปทำตามได้นะครับคลิปถ้าใครแบบชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้จะพยายามทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับ อัปเดตแบบว่าโปรแกรมนี้เล่นอะไรบ้าง แล้วก็อธิบายไปในคลิปเลยนะครับนะ ไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ไปกินข้าวอีกมื้อหนึ่งนะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ ไปแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย please.
Let's get the party.